สวัสดีค่ะทุกคนพบกับสาวบ้านนอกreallifeนะคะ คลิปนี้ พามาชมสวนอีกแล้วนะคะ พาแม่เดินมาชม สวน เดินออกกำลังกาย นี่นะคะมี ต้น ลิ้นจี่นะคะ ลิ้นจี่พันธุ์ ออกลูกด้วยปีนี้ แต่ไม่มีน้ำเลย มาดูมะม่วงนะคะ ว่าจะเก็บขายเขาได้หรือเปล่า มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ คลิปที่แล้วที่เคย ลงไปเนาะ ตอนนี้ต้นมันก็จะแก่ละ ลิ้นจี่นะคะ ลมพัดดีมากเลยวันนี้อากาศดี กินได้หรือยังอุ้ย
ขายของ
อุ้ยกินได้
นะ
นี่นะคะ เต็มเลยอะ แม่ลองปอกเนี่ยกินได้
ได้แล้วหวาน
หวานเนาะ
เปรี้ยวหวาน
อร่อย เปรี้ยว เปรี้ยวหอม
นั่นลูกฟังอยู่
มะม่วงข้าวไข่ ข้าวไผ่หรือข้าวไข่นะแม่
ชอบอะไร
ข้าวไข่ ดู โห ลูกใหญ่ จะมาดูนะคะ แล้วก็จะให้เขามาซื้อ เยอะมากเลยค่ะ สงสารกิ่ง
น่าสงสาร
<laughs> สงสารกิ่ง คลิปที่แล้วนะคะ ดูกิ่งต้นนี้ <laughs> ดูต้นนี้นะคะ <laughs>
ต้นนี้เหมือนมันเหลืองเนี่ย เอาไปขายได้ให้มันไม่เปรี้ยว
ใช่ มันหอม
นะ
เอาไปขาย
กิน
นี่ต้นพุทราคลิปที่แล้วนะคะ ที่เพิ่งมาถ่ายเนาะ ลูก ถ้าดูแลลูกมันจะใหญ่นะคะ ลิ้นจี่มีอีกต้นหนึ่งนะคะ ตรงนู้นลูกแดงเนี่ย นู้น วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ มะรุม เยอะมากเลยค่ะ
อืม ลูกกองแล้วอย่างว่าใช้หักกิ่งเลยนะ
ลูกกองพื้นเลยอะ มาดูอีกทีนึงนะคะว่าลูกมันจะได้ใช้ได้หรือเปล่า แต่อันนี้ลูกน้อยอยู่เลยอะ กิ่งเขาแข็งแรงมากเลย แต่มันก็เหลืองแล้วนะคะเนี่ย เหลืองแล้ว เนื้อข้างในเป็นสีเหลืองเลย บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ตอนเช้านี่ แดดยังไม่ร้อนมาก กิ่งนี้ <laughs> สุดยอด จะหักไหมเนี่ย โอ้โห แบบว่าหนักมาก 5 โล 3 โลกว่า 4 โล 5 โล น่าจะได้นะคะ ความดก คลิปที่แล้วเนาะก็ ตรงเดิม ตรงที่เดิมนะคะ ที่เพิ่งมาดูกับพ่อ เพราะว่ามะม่วงดกมาก สุดยอดดก ดูต้นนี้นะคะ ดูกิ่ง กิ่งตั้งไม่มีเลยนะคะ มีแต่กิ่ง โน้มๆลงมาอย่างนี้ดู ลูกเกลื่อน ลูกเกลื่อนต้นเลย โอ้มีกิ่งนี้หักไปแล้ว กิ่งหนึ่งนะคะ ทนไม่ไหว นี่ก็เป็นพันธุ์อะไร เพิ่งก็ไม่ได้หา ข้อมูลอีกแล้วนะคะ อ้าว ยังดอกออกดอกใหม่อีกได้เลย สุดยอดจริงๆ ปีนี้ มีลูกไหมเนี่ย โอเค เยอะมากเลยค่ะ ดู มะม่วงโคตรเยอะ ดูต้นนี้นะคะ ดกมาก บรรยากาศนะคะ ตรงนู้นเขาขุดมันกันนะคะ ป่าสวรสนะคะ มีลูกเปล่าไม่แน่ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลองดูลูก กันนะคะ ข้างในมีต้นมะม่วงต้นหนึ่งอะแม่
ม่วงมันไม่ร่วง
ยังไม่มีลูกนะคะ เดี๋ยวต้องมาตั
หลายต้นเลยเป็นแถวไปนู่นนะ
ดแต่งกิ่งใหม่ อันนี้เป็นลูกเก่า
ตอนนี้ยังไม่มีนะเนี่ย
ไม่ เต็มเลยนะคะ นี่นะคะ ลิ้นจี่ดก
ปล่อยมดแดงแม่เป้งแล้ว หน้าแห้งแล้วนะ
เก็บลิ้นจี่ไปให้ยายกิน
มดแดงแม่เป้ง
เก็บลิ้นจี่ไปให้ยาย มา
ลูกแดงเลย
มดมีนี่หว่า เนี่ย
โอ้ระวังมด โอ้ยมดกัด มดกัดนะคะ ดกมาก เต็มต้นเลย
ไม่รู้ไง ไม่เอาเอาไปไหน นี่งอกมะม่วงไง
คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศสั้นๆมาให้ทุกคนดูนะคะ เดินเข้ามาในสวนเนาะ เดี๋ยวจะไปติดต่อคนมาซื้อมะม่วงนะคะ ว่าเขาจะมีมาซื้อหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเยอะมาก กินอร่อยนะคะ กินกับ พริกเกลือหรือน้ำพริกปลาหวานนี่อร่อยมาก บรรยากาศในสวนนะคะ โอ้ลูกแดงมาก มดเยอะด้วย มดเยอะด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ตอนนี้เพิ่งยังไม่ได้ไปกลับไปทำงานเนาะ กำหนดกับวันที่ 25 นะคะ ถ้ายังไงก็ติดตามรับชมคลิปต่อไปได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ